สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยรักษาความปลอดภัยให้คุณและโทรศัพท์ของคุณค่ะ อย่างแรกก็กดเข้าไปที่แอปนะคะ เปิดมานะคะก็ให้คุณอนุญาตทุกอย่างไปเลยค่ะ ทีนี้ก็สามารถกดออกจากแอปได้เลยนะคะ พอเราไปเข้าแอปอื่นเนี่ย สมมุติเราจะเข้าอันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านบนนะคะ มันก็จะมีรูปนะคะ เป็นไอคอนให้ว่าแอปตัวนี้เนี่ยใช้อะไรของคุณบ้าง เขาใช้ไมโครโฟนด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เป็น location ด้วยค่ะ แบบนี้คุณก็จะรู้ว่าแอปตัวไหนเนี่ยกำลังใช้อะไรของคุณอยู่ค่ะ หรือว่าคุณสามารถกดเข้าไปในแอปนะคะ แล้วก็กดไปดูแต่ละอันได้เลยค่ะ อย่างเช่น location นะคะ คุณก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูได้ว่าแอปตัวไหนบ้างที่ใช้ location ของคุณ ถ้าคุณพบเห็นแอปตัวไหนที่ว่า เอ๊ะ แอปตัวนี้เนี่ยไม่ควรจะเอาอันนี้ของฉันไปนะ คุณก็สามารถไปลบแอปตัวนั้นได้เลยค่ะ แล้วคุณก็จะปลอดภัยค่ะ แบบนี้คุณสามารถเช็คอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องค่ะ หรือว่าเป็นไมโครโฟนนะคะ แบบนี้ค่ะ แอปตัวนี้มีชื่อว่า Privacy Dashboard นะคะ คุณสามารถดาวน์โหลดได้จาก link description ของเราเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ